เอกลักษณ์หลังคาของเรือนไทยภาคใต้มีอยู่ 3 ลักษณะ ได้แก่ หลังคาจั่ว หลังคาปั้นหยา และหลังคามะนิลา หลังคาจั่วมักอยู่ในชุมชนที่ประกอบอาชีพเกษตรกรรมและประมง ไม่ตกแต่งหน้าจั่วและไม่มีตัวเหงา หลังคาปั้นหยาเป็นหลังคาลาดเอียง จึงมีความแข็งแรงของโครงสร้างหลังคาเป็นพิเศษ เพื่อให้ทนรับฝน ต้านแรงลมหรือพายุไต้ฝุ่นได้ดี รูปทรงได้รับอิทธิพลจากสถาปัตยกรรมแบบตะวันตก เรือนส่วนใหญ่อยู่ทางจังหวัดสงขลา หลังคามะนิลาหรือหลังคาบรานอ หมายถึงชาวฮอลันดา จึงเชื่อว่ารับอิทธิพลจากสถาปัตยกรรมของชาวฮอลันดา มีโครงสร้างแบบหลังคาปั้นหยา แต่เป็นหลังคาที่มีจั่วติดอยู่ ช่วยระบายอากาศและดูสวยงาม ส่วนใหญ่อยู่ในจังหวัดปัตตานี กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย